สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตราคาเหรียญคริปโตหรือเหรียญดิจิตอลนะคะในแอป BITKUB นะ วันนี้ คือจริงๆก็ตั้งแต่เมื่อวานนะเนาะก็มีความร้อนแรงนะคะของราคาเหรียญที่ขึ้นลง ทั้งเป็นชนิดที่ขึ้นอย่างเดียว หรือว่าขึ้นแล้วก็ลงนะคะหรือบางตัวเนี่ยก็ ลงเยอะนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสในการที่จะ ทำกำไรนะคะของนักลงทุนนะคะ มันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนสำหรับเหรียญคริปโตนะคะ มันไม่ยากเหมือนกับ Forex หรืออะไรนะคะ ก็คือถ้ามันลงเราก็ซื้อมีแค่นี้เองนะคะ แล้วจะซื้อตอนไหนก็คือซื้อตอนที่เราคิดว่ามันลงแล้วลงสุดแล้ว หรือว่าลงมาในระดับราคาที่เราพอใจนะคะ เราอาจจะแบ่งไม้เข้าซื้อหรือว่าซื้อทั้งหมดก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่ากลยุทธ์การซื้อขายที่ป้าเคยแนะนำไว้เนาะสไตล์คุณป้านักลงทุนก็คือการซื้อแบบกระจายเหรียญนะคะ กระจายเหรียญ แล้วก็กระจายโบรกนะคะ กระจายแอปนะคะ เพื่อ เพื่ออะไรเพื่อบริหารความเสี่ยงในการลงทุนนะคะ บางคนอาจจะบอกว่า all in เหรียญตัวใดตัวหนึ่งแล้วได้กำไรสูง ใช่ค่ะ แต่ก็มีความเสี่ยงด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าหากว่าเราเป็นนักลงทุนมือใหม่นะคะ ยังต้องเรียนรู้นะคะ และเป็นคนที่ชอบบริหารความเสี่ยงนะคะ ไม่ชอบความเสี่ยงมากก็ถือ ซื้อถือยาวนะคะ กระจายเหรียญกระจายพอร์ตกระจายโบรกนะคะ กระจายแอปนะ ตามสไตล์ของคุณป้านักลงทุนค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูกันที่วันนี้นะคะบิตคอยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าบาทนะคะ ก็ บางคนก็อาจจะมองมองว่าบิตคอยกับด็อกเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นอัตราส่วนที่ค่อนข้างจะผกผันกันนะคะ ป้าก็ยังไม่ฟันธงนะคะ แต่ก็ให้ตั้งข้อสังเกตนิดนึงนะคะ ตั้งข้อสังเกตไว้นิดนึงนะคะ ดูหลายๆรอบหลายๆครั้ง ถ้ามันเป็นความจริงนะคะ เวลาที่ด็อกขึ้นเราก็เก็บบิตคอยนะคะ เก็บบิตคอยเข้าพอร์ตนะคะ แล้วเวลาที่ด็อกลงนะคะ เราก็ค่อย เก็บด็อกแล้วก็ขายบิตคอยนะคะ ถ้ามันเป็นความจริงนะคะ ให้ลองสังเกตสังกากันดูอีกทีนึงนะคะ ป้าไม่ฟันธงนะคะ แล้วก็ไม่ชี้แนะชี้นำค่ะ ต่อไปนะคะ Ethereum หลังจากขึ้นมาแตะแสนแล้วนะคะ แล้วทะลุแสนขึ้นไปได้นี้ยังไม่ปรับตัวลงต่ำกว่าแสนนะคะ ก็ต้องจับตามองกันต่อไปนะคะสำหรับความแข็งแกร่งของ Ethereum นะคะ แล้วก็ต่อไป เอ็กซ์ อาร์ พี สี่สิบเจ็ด บาท แอล ที ซี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท อันนี้ขึ้นแข็งแกร่งเหมือนกันนะคะ ก่อนหน้านี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน ต้วมเตี้ยมนะคะ พอทะลุหมื่นได้ก็ขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะคะ อรอดูกันต่อไปเนาะ บี ซี เอช สามหมื่นเก้าพัน นี่ก็ใกล้ๆจะแตะ สี่หมื่น เข้าไปทุกทีแล้วนะคะ บางคนก็แอบหวังกับเหรียญตัวนี้ว่าน่าจะไปแตะแสนได้นะคะ เหมือนกับ Ethereum อันนี้ป้าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ก็ต้องรอดูต่อไปเนาะ เอาค่ะ USDT สามสิบสองจุดหนึ่งหก บี เอ็น บี สองหมื่นเจ็ดร้อยแปด บาท ช่วงนี้ บี เอ็น บี ก็จะเป็นสีแดงๆหน่อยนะคะ ก็คือหลายๆคนก็คอยจ้องไว้นะคะ คอยจ้องไว้ก็ คงจะมีการทยอยเก็บเข้าพอร์ตไปเรื่อยๆนะคะ นักลงทุนที่สนใจเหรียญ บี เอ็น บี ก็ลองเก็บไปนะคะ ลักษณะการวางไม้เก็บเหมือนที่ป้าเคยสอนนะคะ ก็คือว่า ออกไม้สดหนึ่งไม้นะคะ หมายความว่าซื้อที่ราคา ตอนนี้หนึ่งไม้นะคะ แล้วก็ค่อยไล่ราคาสเกลลงไปตามที่เราพึงพอใจนะคะ ห้าไม้สิบไม้ตามแต่เราจะใจปรารถนานะ แล้วก็ความขยันในการวางไข่ของเรานะคะ ป้าเรียกว่าวิธีการวางไข่นะคะ เอาละค่ะ เอ็กซ์ แอล เอ็ม สิบเจ็ดจุดหกสาม เอ ดี เอ สี่สิบสามจุดห้า บี เอส วี หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบ ดับเบิลยู เอ เอ็น ห้าสิบสอง โอ เอ็ม จี สามร้อยสิบสี่ แซด ไอ แอล หกจุดเจ็ดสี่หก เอส เอ็น ที ห้าจุดสามหนึ่ง ซี วี ซี สิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง Link หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ไอ โอ เอส ที หนึ่งจุดเก้า สำหรับเหรียญนี้ใครๆเขาก็เรียกว่าเหรียญคุณยายนะคะ เพราะว่ายายแกก็แบบว่าแก่ๆงกงกเงินเงินนะคะ เวลาเดินก็เอ่อเวลาเดินก็เดินหูตาก็ไม่ดีแขนขาก็กระย่องกระแย่งนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาแกราคาจะขึ้นแกก็ขึ้นน้อยๆ เวลาลงแกก็ลงเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ เดินหน้าหนึ่งเก้าถอยหลังสามเก้านะคะ สำหรับแฟนๆ ไอ โอ เอส ที ป้าก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เป็นแฟนของเหรียญตัวนี้นะคะ ก็คือซื้อไว้เยอะเพราะว่าราคามันยังต่ำแล้วก็ซื้อได้จับต้องได้นะคะ ถ้าเป็นเงินเย็นนะคะ ก็ซื้อทิ้งไว้เลยค่ะ ไม่ต้องไปสนใจว่า แกจะขึ้นจะลงอะไรของแกก็ปล่อยของแกไปนะคะ เดี๋ยวรอวันที่มันจะขึ้น เดี๋ยวมันก็จะทำกำไรให้เราเองนะคะ เพราะว่าป้าลงทุนในสไตล์ของการซื้อถือยาวนะคะ เอาแต่เอาละค่ะ ต่อไปก็เป็น แซด อาร์ เอ็กซ์ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด เค เอ็น ซี หนึ่งร้อยหนึ่งจุดแปด อาร์ ดี เอ็น สามสิบเอ็ดจุดสองสอง เอ บี ที หกจุดเก้า มานะ สี่สิบสาม INF นี่ก็ delist ก็คือถอดออกจากกระดานแล้วนะคะ แล้วก็ CTXC ตอนนี้ยังโฮไว้นะคะ เนื่องจากทาง BITKUB บอกว่าราคามันดีด เกินไปนะคะ ดีดห่างจากตลาด อื่นๆ Exchange ในระดับโลกเกินไปก็เลยต้องโฮไว้ก่อนนะคะ ใครที่มีเหรียญตัวนี้อยู่ในพอร์ตก็จะเย็นๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวถึงเวลาก็คงจะ ปล่อยออกมาได้นะคะ ต่อไปนะ SIX หรือ ซิก นะคะ สามจุดหกสี่ห้าสอง JFIN เก้าจุดเจ็ดหก EVX สามสิบหก POW สิบสอง Doge ยี่สิบเอ็ดจุดสามห้า Doge หลังจากที่ขึ้นไปแตะยี่สิบสองนะคะ ก็ปรับตัวลงมาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด กว่าๆนะคะ ตอนนี้เหมือนกำลังจะพยายามเอ่อเลือกทางนะคะ เหมือนกำลังจะรอนะคะว่าจะขึ้นหรือจะลงดีนะคะ ตอนนี้นะ ก็รอดูกันต่อไปเนาะ DAI สามสิบเอ็ดจุดเก้าเก้า USDC สามสิบสองจุดศูนย์สอง แบต สี่สิบ Maker หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสิบห้า บาท เหรียญตัวนี้ก็แอบขึ้นนะ แอบขึ้นนะรู้สึกว่าใครที่เป็นแฟนของ Maker นี่ก็มีการแอบทำกำไรเป็นระยะระยะเป็นรอบๆนะคะ ก็ลองไปศึกษาดูนะคะสำหรับเหรียญตัวนี้ขึ้นแรงลงแรงนะคะ เหมาะสำหรับการเก็งกำไรนะคะ ต่อไปนะก็คือ Enjin เจ็ดสิบแปดจุดสามเก้า นะคะ แบน หกร้อยสามสิบ คอม สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบ เค เอส เอ็ม หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสิบ ดอท หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม เนีย หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้า เอส ซี อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบสี่ จี แอล เอ็ม สิบสี่จุดเจ็ดหก หยวน Finance หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพัน ยูนิ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า เอ เอ วี อี หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด Alpha หกสิบสาม Alpha นี้เข้ามาแรกๆก็ประมาณเกือบๆสี่สิบนะคะ ที่มามา list อยู่ในกระดาน Bitkub ตอนนี้ก็ราคาดีดไปที่หกสิบกว่านะคะ แล้วก็ยังไม่ไม่ลงสักเท่าไหร่นะคะ ใครที่อยากจะซื้อก็ ลองวางไม้ pending ซื้อเหมือนที่ป้าแนะนำนะคะ วางไข่ไว้เยอะๆนะคะ เวลาได้เวลาซื้อได้มันจะได้ราคาที่มาถัวเฉลี่ยแล้วทำให้ต้นทุนของเราเนี่ยถูกลงนะคะ ต่อไป ซี อาร์ วี นี้รอรอนะคะ ตอนนี้ก็คือเอ่อ เริ่มเข้ามาอยู่ในกระดานแล้วแต่ยังไม่เปิดให้ซื้อขายนะคะ เดี๋ยวก็รอใครที่สนใจก็แนะนำนะคะ ว่าถ้าอยากจะรอซื้อเหรียญที่เข้าใหม่นะคะที่มา list ใหม่ในกระดานเนี่ย ป้าแนะนำเลยว่าเพื่อไม่ให้เกิดการฉุกละหุกให้โอนเงินเข้ามาไว้เลยนะคะ โอนเงินเข้ามาไว้เลยที่เราตั้งใจว่าเราจะซื้อประมาณเท่าไหร่ลงทุนเท่าไหร่เนี่ย พอโอนมาไว้เสร็จเวลาที่เหรียญเปิดเนี่ยก็ จะได้เข้าซื้อได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องมากังวลว่าเงินโอนเข้าได้ไม่ได้อะไรวุ่นวายนะคะ เอาละค่ะ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตราคาเหรียญคริปโตนะคะ หรือเอ่อเหรียญดิจิตอลนะคะ ในแอป BITKUB ค่ะ โดยคุณป้านักลงทุนนะคะ ก็อย่าลืมบริหารความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนของท่านให้อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะคะ ถ้าไม่อยากเหนื่อยไม่อยากเครียดก็ใช้ลักษณะของการซื้อถือยาวนะคะ ถ้าราคาเหรียญวิ่งขึ้นไปเยอะแล้วในความรู้สึกของเราก็ให้ทำการวางไข่นะคะ หรือวางไม้ pending ซื้อไล่ราคาลงนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีต้นทุนถัวเฉลี่ยที่ถูกลงนะคะ ในระหว่างที่พูดพูดอยู่นี้รู้สึกว่า เอ็กซ์ อาร์ พี ก็เริ่มจะทำท่าดีดๆกันแล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวป้าก็คงจะพบกับพวกเราเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดี โชคดีร่ำรวยนะคะ บ๊ายบาย